ธรรมสวัสดีมายังเพื่อนสหธรรมิก และพุทธศาสนิกชนทุกท่าน วันนี้เป็นวันขึ้นปีใหม่ 2565 องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่า วันคืนล่วงไปล่วงไป บัดนี้เราทำอะไรอยู่ อย่างน้อยเราก็ควรที่จะคำนึงถึงว่าการเวลานั้นมันกลืนกินชีวิตและสรรพสัตว์ทั้งหลาย ทั้งมีชีวิตและไม่มีชีวิตทุกสิ่งอย่าง รวมทั้งตัวของมันเองด้วย ดังนั้นเพื่อเป็นการไม่ประมาทตามคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เราก็ควรที่จะมีสติอยู่กับปัจจุบัน ไม่หลงละเลงอยู่กับชีวิตที่คิดว่าเราจะไม่เจ็บไข้ได้ป่วย หรือเรายังมีอายุน้อยอยู่ ไม่ยังอยู่ในวัยหนุ่มสาว ที่เราจะต้องเดินหน้าต่อไป แต่บางครั้งก็เกิดอุปสรรคเกิดปัญหาในชีวิตได้ ดังนั้นในโอกาสขึ้นปีใหม่เนี่ยเป็นช่วงเวลาที่เราจะได้ทบทวน สิ่งที่เกิดจากความผิดพลาด เกิดจากสิ่งที่ล้มเหลว และไม่ประสบผลสำเร็จในช่วงเวลาที่ผ่านมา เราก็ต้องแก้ไขปรับปรุงทำตัวเองให้เป็นประโยชน์ ทางแก่ตนเองและคนอื่น ทำชีวิตให้มีคุณมีค่า ใช้เวลาให้เกิดสาระประโยชน์ ไม่ปล่อยเวลาให้ล่วงเลยไป ที่เรียกว่าเวลามันฆ่าเรา แต่เราจะต้องเป็นผู้ที่ฆ่าเวลากินเวลา โดยที่ทำประโยชน์ ทุกเวลานาทีนั้นมีประโยชน์มีคุณค่า ดังนั้นในวาระโอกาสวันขึ้นปีใหม่ 2565 หรือ 2022 ก็ขออำนวยอวยพรให้ทุกท่าน ประสบความสำเร็จ ประสบความโชคดี ปราศจากทุกโศกโรคภัย โดยเฉพาะโควิด-19 ก็ขอให้รักษาตัวให้รอดปลอดภัย มีสติอยู่ทุกเมื่อ และเจริญรุ่งเรืองอยู่ภายใต้ร่มโพธิ์ทองของพระพุทธศาสนา โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญขอเจริญพร